สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวันเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวมุกดาวันได้มีโอกาสเนาะได้มาเบิ่งสวนผักเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่เซโน คุ้มหาบ้านอุดมมีไซแม่นบ่อืมโดยมื้อนี้เฮาก็จะมาเลาะเบิ่งผักเนาะเพราะว่าคือเฮาก็ จะจัดงานเนาะงานมัดแคนคือเฮากะจะมาเบิ่งผักน้ำเฮียเพิ่นเจ้าของสวนผักกะนี่เลยเด้อ โดยตอนนี้เฮากะมา อยู่กับเจ้าของสวนเด้อ
สบายดีเนาะสบายดี เอฟ ซี สาวมุกดาวันเนาะ พอดีข่อยเองกะเป็นเจ้าของสวนเนาะ พอดีสาวมุกดาวันเพิ่นกะสิมาเบิ่ง ผักสิมาซื้อผักนี่แหละ
โดย
เพราะว่าจัดงานผูกแขนเนาะ ก็มีให้เบิ่งหลายเลยเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่ามีผักหยังแหน่ไปพาไปเบิ่งเลย
โดย
อันนี้ก็เป็นผักผักหอมลาวเนาะ อันนี้สิเป็นผักหอมลาว
ป้า นานใหญ่ขนาดเลยเนาะ
อืมนานใหญ่ เก็บกะประมาณสองอาทิตย์ได้เก็บเทื่อหนึ่งอันนี้
โอ้อันนี้ค่ะเพิ่นเพิ่นขายเป็นเป็นอะไรเนาะเจ้า
เป็นกิโลนะ
เป็นกิโล
เป็นกิโลแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้แม่เพิ่นขายเรทราคาประมาณเท่าไหร่
โอ
อืม้ เพราะว่าข้อยกับเฮาก็กลับมาจากกรุงเทพคือกันเนาะ
โอ้หากันมาแต่ไทยคือกันเนาะ
แม่นแม่น
โดยป้าผักสลัดเพิ่นก็รู้เบิ่งมาเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบ
ผักสลัดก็มี
ป้า เลือกเอาเลยเนาะแบบว่าเออมักแบบใดใส่ใด
มักแบบใดมักกรอบมักนุ่ม
<laughs> กรอบนอกนุ่มในมีบ่
กรอบนอกนุ่มในก็มี
เออเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อิงตามดินมันนะ
อันนี้คือซีเมนสาขาใหญ่ของเซโนด้วยแม่นบ่
แม่นที่นี่น่าสิหลายที่สุดแล้ว
อืม
เฉพาะอ่าในขอบเขตคุ้มหาแหละในเซโนนี่เนาะเจ้าเดียวนี่หลายที่สุดแล้วอยู่นี่นะ
อ่า
เฉพาะสวนผักสลัดเลย สวนผักสลัดเก่าแก่แล้วอยู่นี่
อื
เกือบห้าสิบปีแล้วพ่อกับแม่ปลูก
ม ป้าเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอาชีพพื้นฐานแต่ใดมาเนาะ
แม่นแม่น
ป้า มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบ เพิ่นเฮ็ดก็แบบหม้อเจาะเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะมีหนองแบบเออ
นี่ก็สิเป็นบ่อปลา
อันนั้นอันนั้นก็แม่นบ่
อันนั้นจะเป็นสวนคนอื่น
โอ้อันนี้ก็จะมีมีแต่นี่แล้วก็จะมีหลังบ้านเนาะ
แม่นอยู่ข้างในเนาะ
อ่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งทรงตั้งสายก็มีเนาะ ก็
มีผักหลายอย่างหลายอย่างอยู่
สายเบิ่งผัก
มีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
อัน สลัด
มีอีกฝั่งหนึ่งไปเบิ่งเลยฝั่งหนึ่ง
สลัดนี่คือปัจจุบันนี้เพิ่นเพิ่นขายแบบใดเนาะ
อันนี้น่าน่าจะประมาณนานละสามแสนเนาะ
บ้านนานละสามแสน
สามแสนกีบเด้อ
สามแสนกีบ
บ่แม่นสามแสนบาทได้
ขนาดเฉลี่ยเป็นเงินไทยก็สิประมาณ
อ่า
นานละหกร้อย
แม่นหกร้อยเจ็ดร้อย
นานละหกร้อยหกร้อยกว่าบาทเนาะ ต่อนานหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้า ส่วนหลายก็เขตบ้านใกล้เฮือนเคียงก็คนใดที่ต้องการผักหญ้าก็มีแต่มาติดต่อหาทางเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ก็คือมีบ่อนนี้บ่อนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องที่แบบ ใหญ่ที่สุดเลยเนาะ
หลาย อืมขายส่ง
โอ้กันคือแบบมาซื้อตามสวนนี่เพิ่นก็จะไล่เป็นราคาพิเศษเลยเนาะ
แม่นเป็นไรขึ้นราคาพิเศษ
อืม โดยตอนนี้เราก็สิไปเบิ่งอีก
อีกฝั่งหนึ่ง
ส่วน ส่วนนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ยังบ่เบิดแต่ซ้ำนี้เด้อก็ตามสมุกดาวันมาเด้อเนาะ
มักซิดาก็มีให้เก็บให้กิน
อืมหมักซิดาก็มีเด้อ
นี่มักซิดา
โดยตอนนี้เราก็สิไปเบิ่งสวนผักตรงข้ามเนาะ
แม่น อันนี้ก็เป็นผักบงเนาะ ผักกระปลูกใหม่
โอ้อันนี้คือเพิ่นลงผักแล้วแม่นบ่
แม่น
ป๊า
ลงลงเม็ดเรียบร้อยลงเมล็ดเรียบร้อยแล้ว
หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
อันนี้ก็ สองสี่หกนานเลยเนาะเป็นผักบุ้งทั้งเบิดเลย
แม่น
อืม
ผักขาวทองมาเบิ่งในตากล้อง ผักขาวทอง
ผักขาวทองหรือว่าผัก
อืม
หยัง
เอาไปกินกับเพอหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
แม่น
นี่
อ่า
กินกับลาบ
หลากหลายเนาะมีให้เลือกหลายแบบหลายชนิดเลย
แม่นไหม
มักแบบใด
ผักสลัด
ส่วนหลายก็
เป็นผักสลัดเลย
เพิ่นเพิ่นจะเน้นเป็นผักสลัดหลายกว่าผักอื่นเนาะ
แม่น บางช่วงบางฤดูก็สิเป็นปลูกผักกาดซอมผักกาดดอก
โอ้ มาเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องมาต่อส่วนที่สองเลยเนาะ เรายังรีวิวเลยนะ
นี่มาอยู่ในสวนนี่ก็สิมีผักตังสาย
ตอนนี้ก็มาฮอดสวนที่สองเลยเด้อ
อันนี้เป็นผักตังสายเนาะภาษาไทยก็เอิ้นว่าขึ้นซ่าย
โอ้ หลายเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า
ต้นหอมก็มี นี่ต้นหอมก็มี อ่าเด็ดเบิ่งได้จับเบิ่งได้
หอม อืม
ใส่กับอ่าอัน
อันนี้ผักเพิ่นก็
อันนี้เป็นต้นหอมเป็นต้นหอม
กำ กำลังบ่งแม่นบ่นี่
เป็นผักบัวแม่น
โอ้ อีกบ่นั่นก็
ถ้ามันใหญ่ก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนี่
เริ่มมันได้ขายได้เลยเนาะพ่อแม่ส่วนหลายเพิ่นจะ ส่วนหลายเพิ่นจะเน้นเป็นทางผักสลัดหลายกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้ก็ ผักสลัดก็ถือว่าโอ้เนาะขายดีขนาดเลยช่วงนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็จะเน้นในสวนเพิ่นก็จะมีแต่ผักสลัด หลายกว่าหมู่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นพวกผักสอกผักเสริมก็หลายอยู่หาจะบ่ซ้ำผักสลัดเนาะ
ผู้ใดที่แบบว่าอยู่ขอบเขตใกล้เคียงหรือว่าขอบเขตเชโนใกล้เคียงแถวนี้ก็มีงานแต่งงานผูกแขนขึ้นเฮือนใหม่ก็สามารถติดต่อได้เนาะติดต่อเขากันเข้ามาได้
ก็ โดย โดย คือที่นี่ทีเดียวเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องแบบ ครบจบ ทุกวงจรเลยเนาะ <laughs> อยากได้ผักหยังแบบใดแบบใดมีเบิดเลยเนาะ
นะ หันกล้องมาเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเนาะสวนน่ะแห่งใหญ่
อ่า
นานแห่งยาว ที่เด็ดแน่นอนสวนหนึ่งนะ
อ่า
ไปไปเบิ่งกันไป
คิดว่านี่จะเบิดแล้วก็ยังอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตามมาได้เด้อ
ยัง สบายดีเนาะอันนี้ก็สิพามาเบิ่งบ่อบ่อปลาบ่อปลาเลยเนาะบ่อที่ว่าเฮาใส่น้ำใส่น้ำอันหดหดผักนี่แหละ
โอ้
ใส่น้ำนี่ก็คือนี่แหละบ่อนี่เลยนี่
อ่า
บ่อใหญ่ๆนี่เนาะ
คือจะกุ้มยาวทั้งปีเลยแม่นบ่
กุ้มทั้งปีเลยบ่มีบกเนาะนอกจากที่ว่าเขา
โอ้
สิมาดูดสูบออกเอาปลาค่ะมันก็บกแต่ว่า
โอ้
คันแบบปล่อยธรรมชาตินี่บ่มีบกเนาะน้องนี่นะ
อันนี้คือคือหนองรวมของหมู่บ้านบ่หรือ
น้องรวมของหมู่บ้านเลยน้องรวมแบบหมู่บ้านประจำบ้านเลยเนี่ยนะ
อ๋อ เป็นหนองรวม
คนที่ใส่ปลูกผักหรือว่าปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรหยังต่างๆก็สิใช้น้ำอยู่นี่แหละเนาะ
อ๋อ
สิใช้น้ำอยู่นี่เลยสิใช้น้ำอยู่บ่อนี่แหละ
แบบ
อืม
สะดวกสบายเนาะพ่อแม่พี่น้องเหมาะเจาะเลย
ถือว่า ถือว่าน้ำบ่อนี่ฮะหล่อเลี้ยงคนแถวนี้แหละ
โอ้
ในขอบเขตนี้เลย
คักอีหลีเนาะ
แน่น
อาโต อันนี้ค่ะคือจูบใช้ทุกๆมื้อเลยบ่ตอนแลงตอนแลงทุกๆตอนแลงบ่
ฮด ถ้าแบบอากาศบ่ร้อนแห้งแบบบ่แม่นเดือนเมษาหรือว่าช่วงสงกรานต์นี่ก็สิ ฮดเทื่อเดียวเนาะตอนเช้าเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงเดือนเมษาหรือว่า
โอ้
แบบสงกรานต์ที่ร้อนๆอากาศร้อนๆแห้งก็จะฮดน้ำสองเทื่อตอนเช้ากับตอนแลง
โดย
ง่ายๆเนาะมันง่ายๆเพียงแต่มันหลายซื่อๆ
<laughs>
เออมันบ่ได้ยากคือคิดดอก
โดยโอ้
อืม
เพิ่นก็มีศอกมีสายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
สายที่เพิ่นจูบน้ำจากหนองขึ้นมาเนาะอันนี้ก็จะเป็นสาย
อืม
สายน้ำ
นี่แหละนี่ใส่แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ใส่ได เครื่องปั๊มเครื่องโปมมานํนั่นแหละขึ้นมา
บัดหัวเพิ่นก็จะเอาเป็นหัวบัวธรรมดาเนาะ
แม่น
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งเด้อเด้อ
ไปไปเบิ่งกันเลยทีเด็ด นี่ก็มามาพบกันที่เด็ด ที่ข่อยบอกไว้เนาะว่ามีสวนอีกสวนที่สองนี่ทีเด็ดเลยสวนนี้เป็นสวนใหญ่
อ๋อ
ไปเลยมาพี่เลย ข่อยสีพามาเบิ่ง
แบบ เจ้ามือแบบพาดเลาะยั่วๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืม นะ นานนี่ถือว่าใหญ่หลายเนาะกว้างหลาย
อ่าส่วนหลายแม่ค้าเพิ่นมามาซื้อเป็นนานแล้วจะเหมาไปเลยแม่นบ่
นะอ่า แม่น แม่นนานนี่สิประมาณแบบราคากับประมาณห้าแสนห้าแสนห้าแสนกว่าพอได้
ป๊าห้าแสนคันคิดเป็นเงิน
อ่า หนึ่งพันบาท
ไทยก็สิประมาณ พันเอ็ดเนาะ
นะ
ห้าแสนกว่าก็คือว่าอยู่ในห้าแสนก็สิประมาณพันหนึ่งเด้อ
นี่นี่มาเบิ่งนี่เลย นี่เลยมายืนทางยาวนี่เลยมาเบิ่งทางยาวกันอ่ะ
ป๊า พอดีเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีกินกับลาบกับก้อยกับอันนั้นเลย
นี่ เบิ่งทางยาวเลยว่านานมันยาวส่ำใด มาพี่เลยสามุก
ป๊า แค่คักอีหลีเด้อ
มาเลยตากล้องมาเลยนี่
ป๊าพ่อแม่พี่น้องแบบมีแบบแต่ผักสลัดเลยเนาะ
แม่นมีแต่ผักสลัดแต่ว่าเน้นแต่ผักสลัดเลยเนาะ
โอ้
เพราะว่า บ้านข่อยนี่คุ้มหานี่ในเชโนนี่เพิ่นจะเน้นแต่ผักสลัดเลย
โอ
ล้วนๆ
้ เนาะ
แต่ก็มีเป็นบางส่วนก็เป็นปลูกปลูกผักกาดอยู่ตามฤดูนะ
โอ
เวลาผักสลัดมันราคามันตก
้
มันก็มีตอนราคาตกราคาขึ้นเนาะ
โดย
ราคาสิตกช่วงที่บ่มีงาน
โดย
บ่มีงานแต่งบ่มีงานผูกแขน
โดย
ใดๆขึ้นเฮือนใหม่อะ
โอ
ราคานั่นก็สิตกตอนนั้นนะ
้โดย อ่าคักอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่
ฝากฝากอ่า เอฟ ซี สาวมุกดาวันเนาะ
โดย
ที่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลในขอบเขตแถวนี้ก็คันมีงานมีหยังก็สามารถเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะ
โดย
ทางเข้าก็ทางเข้าข้างๆโรงหมอเมืองเนาะ
โดย
ข้างๆโรงหมอเมืองถามว่าสวนแม่แต่งปลูกผักสลัดเนาะเขาก็สิฮู้มาแหละแถวนี้นะ
โดย โดย
เข้ามาติดต่อได้เลยเด้อคันมีงานมีหยังเขาก็สิจัดให้ราคาพิเศษเลย
โดย โดย คันเอาราคาอยู่สวนเพิ่นก็สิคิดอีกราคาหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
โดย อ่า คักอีหลี
บรรยากาศยังสิแดดๆเนาะตอนนี้เนาะแต่ว่าแรงๆนี่คือแบบว่าบรรยากาศดีดีเย็นๆสบาย
แม่น
นี่ <laughs> กว่าสิย่างมาฮอดเนาะจนกว่ากว่านานที่สุดเนาะ กว้างไกล
ว่ามีก่อหน่อไม้อีกเนาะ พี่เจ้าจะมายืน
ประมาณสามเมตร สามเมตร
ยืนแล้วก็ถ่ายไปพุ่นก็ได้ค่ะพี่มายืนพี่แล้วก็ถ่ายไป
สามเมตรสามห้าเมตรเนาะนานหนึ่ง นานหนึ่งประมาณสามเมตรหาสามห้าเมตรเนาะ
บัดอันอันนี้ค่ะเพิ่นเพิ่นได้ใช้น้ำหนองนี่บ่
บ่ออันนี้ก็มาแต่บ่อเดียวกัน
อ๋อมาแต่พุ่นหมดเลย
แม่น
ป้า
ใส่ใดขึ้นมา
คักเนาะ
ครับ
โอ้คักอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่แหละ อาชีพก่อนที่ข่อยสิไปอยู่กรุงเทพกับเขาเฮ็ดอาชีพนี่แหละหล่อเลี้ยงชีวิตมากับพ่อกับแม่มาตลอดเนาะ
โดยอ๋อ ก็ส่วนหลายก็แถวเขตในเมืองก็เพิ่นก็จะมักมีแต่ปลูกผักเนาะ
แม่น
จะปลูกผักหลาย
ปลูกผักหลายแถวนี้
อยากเกือบว่าทุกครัวเรือนเลย
แม่น
แบบ ปลูกผักเป็นอาชีพเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ หลายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ อลังการเลยเนาะ
แม่น กะใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เนาะมาเยี่ยมชมซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยัง
โดย
หรือว่าเข้าไปเบิ่งในช่องข่อยก็ได้เนาะช่องข่อยฝาก เอฟ ซี สาวมุกดาวันเข้าไปติดตามช่อง
โดย
ข่อยเนี่ยเนาะก็คือช่องข่อยเองก็คือสีสุขบ้านสวนเนาะ เข้าไปติดตามเลยเป็นภาษาไทยเนาะคำว่าสีสุขบ้านสวนก็จะขึ้นเลย ก็สิมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้พี่ๆน้องๆเบิ่งว่าสิเป็นการเกษตร
โดย
ต่างๆความรู้ต่างๆเนาะข่อยก็สิเอามาเผยแผ่ในช่องของข่อยฝากเข้าไปติดตามแหน่เด้อ
โดย
อ่า
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้ก็เทศกาลงานดงงานดงงานดองหลายเนาะงานตรงงานแต่งผูกคอต่อแขนเนาะก็มีแต่ว่าใครสนใจ ผักหญ้าเนาะก็ติดต่อหาเฮียเพิ่นได้เด้อ
แม่นแม่น
โดย
ติดต่อกันเข้ามาได้เนาะ
โดย แบบมีให้หลากหลายเลือกเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยแบบหลายผักกะจะหลายสุดในสวนก็คือผักสลัด
แม่น
อันดับหนึ่งเลยเนาะ
ติดต่อเข้ามาได้ Facebook ของข่อยกาเป็น Facebook สีสุกเนาะเป็นภาษาอังกฤษ S E E S O U K เนาะ
โดยโดยติดต่อ
สีสุกติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะข่อยกะสีพามาเบิ่งพามาเบิ่งตัวจริงเลยเนาะว่าผักงามส่ำใดในสวนนี่
ดินเพิ่นก็คักเนาะแบบแปะเฮือนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องแบบ
ดินนี่ดำเลยให้พี่ๆข้างนอกมาดูดินใกล้ๆนี่ดินนี่ดำเลย เพราะว่า เพื่อที่ได้ดินซะนี่ต้องแบบว่าใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แบบปุ๋ยแบบปุ๋ยธรรมชาติเฮาเนาะเป็นบ่ว่าสิเป็นแกบเป็น
โดย
ขี้งัวขี้ควายขี้ไก่นี่แหละ ใส่ลงไป
โอ้
เพื่อให้เกิดความงามแล้วก็ดินแบบนี้ แบบนี้ก็คือใส่ปีละหนึ่งครั้ง
โดย
เราสามารถปลูกได้ทั้งปีเลยเนาะ
อ๋อ
หนึ่งครั้งแค่หนึ่งครั้งเอง
โดย
สามารถปลูกได้ทั้งปีเลยใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับปลูกผักให้มันงามๆก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ
โดย
ตามที่ข่อยบอกไป
โอ้โดย
ใส่ปุ๋ยแบบปุ๋ยเม็ดเถื่อเดียวเนาะปุ๋ยเม็ดเถื่อเดียวข้างข้างละเถื่อ
อ๋อ
ต่อสุดมีแต่แค่นั้นแหละ
โดยโอเคท้ายนี่พวกเราสองคนกะสิขอลาพี่ลาน้องเนาะสบายดีเด้อ
สบายดีเนาะฝากช่องสาวมุกดาวัน
โดย
ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เป็นครั้งแรกในช่องสาวมุกดาวันก็ฝากติดตามเพิ่นไว้หน่อยเนาะเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ให้ความรู้แน่มีสาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะบ่ว่าสิเป็นเฮฮาก็มีเนาะแล้วก็เป็นการเกษตรต่างๆก็มีเนาะสามารถเข้ามาเบิ่งได้เด้อ
โดย
เพราะว่าก็สิมีประโยชน์อยู่เนาะ
โดย
เออฝากฝากฝากไว้เด้อ
โดยฝากพี่ฝากน้องหน่อยเด้อ
อืม
สบายดี